ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับอยู่กับอู่ช่างเอ็มครับ เอ็ม สอเจริญการช่างโรงงานผลิตคาดติดรถไถวันนี้ก็ เตรียมจัดส่งนะครับคาดติดโรตารี่รถไถก็สองท่านครับแล้วก็ติดผานพวนหนึ่งท่านนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ ลูกค้าที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับจะเดินทางเข้ามารับสินค้าที่โรงงานนะครับขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจทั้งหมดนี้ก็คือสั่งจองล่วงหน้าไว้ก่อนครับสั่งจองล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็สวัสดีเดือนใหม่นะครับวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับคาดนะครับก็จะจัดส่งไปก่อนนะครับสามท่านนะครับไอ้สามท่านนี้ก็เป็นโซนอีสานทั้งหมดแล้วก็ มี การปรับนะครับวันนี้ก็จะทำการคลิปการปรับให้กับพี่น้องได้ดูกันว่าการปรับปรับยังไงช่างนะครับก็ลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับสำหรับการที่เราจะไปลงนาน้ำนะครับนาตมแล้วก็นาแห้งนะครับจะมีการปรับตรงไหนบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำคลิปให้กับพี่น้องได้ดูเพราะว่า มีพี่น้อง เอฟ ซี สอบถามมานะครับหลังจากที่ผมลงคลิปปั่นนาตมไปนะครับเมื่อสองวันที่แล้วนะครับก็มีลูกค้าสั่งจองมาทั้งหมดห้าท่านนะครับที่จะไปทำนาตมขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเดี๋ยวมาดูล็อตนี้จะส่งไปที่จังหวัดไหนก่อนนะครับตัวตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ แอล ห้าสิบ นะครับติดโรตารี่มีปีกให้นะครับตัวปีกก็เพิ่มความยาวให้จากปกติผมทำอยู่สามสิบเซนนะครับ ทีมงานก็ไปทดลองไปเก็บข้อมูลดูนะครับพบว่าเวลาเลี้ยวเนี่ยมันเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับที่มันไม่หมดนะครับก็เพิ่มให้เพิ่มไปอีกสิบเซนครับเป็นสี่สิบเซนนะครับสำหรับตัวปีกนะครับก็ตามที่บอกครับสินค้าเราพัฒนาอยู่ตลอดเวลาครับไม่ต้องห่วงว่า จะ ใช้งานดีหรือไม่นะครับตอนนี้ก็คือถ้าตรงไหนไม่ดีเราก็ปรับปรุงแก้ไขแต่ตัวนี้ก็คือสมบูรณ์แบบแล้วครับสมบูรณ์แบบแล้วตามที่ผมลงคลิปเลยนะครับติดโรตารี่นะครับอ่าตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ แอล ห้าสิบ ลูกค้ามาจากร้อยเอ็ดจะเข้ามารับที่โรงงานนะครับอ่าแล้วครับท่านต่อไปก็จะเป็นคุณจีรกีรกิจนะครับอยู่ที่ บ้านกอกนะครับตำบลสวนจิกอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนกันครับตัวนี้ก็ติดโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี อ่าเป็นรุ่น แอล สี่สิบ นะครับราคารวมส่งเก็บปลายทางอยู่โซนภาคอีสาน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับภาคอื่นมีค่าขนส่งบวกเพิ่มตัวละห้าร้อยบาทนะครับส่วนท่านที่สองนะครับเป็นคุณสรันนะครับอยู่ที่บ้านกอน้อยนะครับตำบลยางขี้นกอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีตัวนี้ติดกับโรตารี่รุ่น แอล ห้าสิบ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ นะครับถ้าเป็นตัวนี้ส่งโซนภาคอีสานอยู่ แปดพัน บาทนะครับภาคอื่นมีค่าขนส่งบวกเพิ่มตัวละห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ท่านต่อมาก็จะเป็นคุณเฉลิมพลนะครับตัวนี้ติดผาน แอล ห้าสิบ นะครับซึ่งผานตัวนี้เป็นผานอิสระนะครับเป็นผานกระทู้ไม่มีบ้องกลางผานนะครับโครงจะเป็นเหลี่ยมนะครับโครงสร้างก็คือเราจะวางขาเนี่ยให้ตรงตำแหน่งนะครับกับการยึดได้เลยไปถึงติดตั้งได้เลยนะครับก็จะส่งไปก่อนสามท่านครับวันนี้นะครับที่เหลือเดือนมิถุนายน ขึ้นให้ต่อเลยนะครับ ก็มีคิววันนี้ขึ้นอีกหกท่านนะครับอีกหกท่านติดผานทั้งหมดนะครับแล้วก็ ขึ้นจากติดผานแล้วก็จะไปขึ้นติดโรตารี่สลับกันครับสลับกันนะครับตอนนี้ก็คิวสั่งซื้อเดือนกรกฎาคมจะเต็มแล้วนะครับอ่าแล้วก็มีคิวไล่จัดส่งด้วยนะครับผมก็จะไปทยอยจัดส่งให้นะครับเพราะว่าหลังจากนี้หลังจากสองเดือนมาเนี่ยสองเดือน อ่าพฤษภามิถุนากรกฎาสามเดือนเนี้ยหลังจากนั้นก็จะเริ่มทำสต็อกได้แล้วนะครับก็ใครที่จะสั่งซื้อล่วงหน้าหรือ อยากจะใช้งานปีหน้าก็สามารถที่จะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับผมก็จะวางคิวผลิตสินค้าให้จัดส่งตามคิวตามรอบนะครับอ่าเดี๋ยวมาดู นะครับตัวที่เราไปทดลองทดสอบให้กับพี่น้องได้ดูตัวติดผาน นะครับผม ลงคลิปไปเป็นพันแล้วครับเป็นพันคลิปนะครับแต่ตัวติดโรตารี่เนี่ย นาตมผมเพิ่งลงคลิปไปนะครับเพราะว่าเราไปทดสอบทดลองแล้วนะครับแต่คลิปเต็มอ่ะผมลงไปแล้วนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับนาตมนาแห้งสามารถติดตั้งได้เลยนะครับมีพี่น้องสอบถามเข้ามา ผมว่าช่างผมว่า มันจะทำให้รถหนักเปล่าๆนะครับอ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละท่านเลยนะครับใครที่เคยเอาไปใช้งานแล้วนะครับดียังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับอ่าสำหรับคนที่บอกว่าโอ้ยมันจะหนักรถเปล่าๆนะครับตัวของเราเนี่ยเราก็ดูที่โครงสร้างของโรตารี่แล้วก็โครงสร้างของตัวคาดเราเหมือนกันนะครับอ่าทำยังไงถึงจะไม่หนักนะครับก็วันนี้จะมาบอกวิธีการปรับนะครับอ่าว่านาแห้งปรับยังไงนาน้ำปรับยังไงนะครับนี่ของเราก็จะมี ตัวแขนกลางที่ผมบอกครับตัวแขนกลางตัวนี้เป็นตัวที่เราไม่ได้พ่นสีไม่ได้ทำสีนะครับไม่ได้ทำสีไม่ได้พ่นสีนะครับเพื่อจะเป็นตัวอย่างตัวทดลองให้กับพี่น้องได้ดูนะครับแต่ผมอะทำมาสองปีแล้วนะครับทำมาสองปีแล้วแล้วมีพี่น้องมีลูกค้าที่เข้า ไปแสดงความคิดเห็นว่าไหนบอกว่าขายดีทำไมเพิ่งทำเสร็จ เพิ่งทำเสร็จไหนบอกว่าขายดีตัวเนี้ยผมทำมาสองปีแล้วนะแต่ตัวที่ผมเพิ่งทำเสร็จเนี่ยก็คือตัวที่ผมจะเอาไปทดลองนะครับให้กับพี่น้องได้ดูนะครับตัวนี้ก็คือผมจะไม่ได้จำหน่ายไม่ได้ขายให้กับพี่น้องที่เข้ามาดูนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยผมเคยทำสีทำอะไรไว้แล้วนะครับตัวทดลองของผมก็ลูกค้าเข้ามาเดินทางมาไกลนะครับไม่ไม่มีของหน้าร้านนะครับผมก็เห็นใจเสียค่าน้ำมันผมก็เลย ให้ลูกค้านะครับ ก็ให้ตัวที่ทดลองไปใช้งานแต่ตอนนี้ไม่มีของนะครับหน้าร้านไม่มีของเลยนะครับจะมีแค่ตัวทดลองนะครับเดี๋ยวมาดูการปรับนะครับว่านาน้ำปรับยังไงนาแห้งปรับยังไงนะครับทำไมผมถึงบอกว่ามันจะไม่หนักรถนะครับตัวนี้เราก็ออกแบบดีไซน์มา หน้างานที่ใช้งานนะครับตามสภาพหน้างานที่ใช้งานไม่ใช่ นั่งมโนคิดอย่างเดียวนะครับตัวนี้ก็คือลงไปทดสอบทดลองแล้วนะครับว่ามันได้ผลดีนะครับก็การใช้งานก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับลูกค้าที่คิดว่ามันจะหนักรถหรือเปล่าหนักรถไหมเวลาเราไปติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มแบบนี้นะครับให้ดูตัวนี้ครับนี่ เวลาที่เราจะไปลงนาน้ำนะครับโรตารี่เนี่ยเวลาลงนาน้ำนาน้ำเนี่ย มันจะกินดินลึกนะครับวางเบาๆมันก็จะกินลึกเพราะว่ามันเป็นนาหล่มนะครับเวลารถวิ่งไปเนี่ยล้อรถเนี่ยมันก็จะลงพื้นนะครับอ่านามันหล่มนะครับอ่ามันก็จะลงพื้นหาดินเยอะจากนั้นเราวางโรตารี่เบาๆครับมันก็จะลงหาพื้นเยอะอยู่แล้วครับอ่าเราก็เลยออกแบบตัวแขนกลางเนี่ยมาให้นะครับเวลาปรับปรับยังไงก็คือคลายน็อตตัวนี้ครับลักษณะคลายน็อตจะเหมือนตัวแขนกลางของผานของโรตารี่เลยคลายน็อตตัวนี้เสร็จนะครับคลายออกแล้วก็หมุนตัวนี้ครับ หมุนเข้าพอหมุนเข้าปุ๊บมันจะดึงคานตัวนี้ขึ้นมาด้านบนครับ คานตัวนี้ขึ้นมาด้านบนดียังไงตัวคาดมันก็จะขึ้นตามครับเวลาเราลงนาหล่มนาน้ำนะครับมันจะไม่กดดินเยอะแต่ถ้าเมื่อไรเราลงนาแห้งนะครับลงนาแห้งอยากจะให้คาดมันลงเยอะๆเราก็มาคลายตัวนี้ครับคลายเหมือนเดิมครับคลายออกนะครับแล้วก็ขันแขนกลางนี่ออกให้มันดันเพจลงมาข้างล่างนะครับนี่ดันจนสุดขอบตัวนี้ครับนี่อ่าตัวนี้ก็คือเราปั่นนานาน้ำนาน้ำตมเราก็เลยดึงขึ้นนิดหน่อยเห็นไหมครับนี่จากปกติมันจะชนกับฝาตรงนี้พอดีเลยเห็นไหมครับโรตารี่อ่ะอันนี้เราดึงขึ้นนิดหน่อยครับลักษณะของคาดมันก็จะลงหาพื้น ไม่เยอะนะครับนี่แบบนี้นะครับการปรับก็มีแค่นี้ครับปรับขึ้นกับปรับลงนะครับในส่วน detail ของฟันนะครับนี่ของฟันก็สามารถปรับได้อยู่สี่ตำแหน่งครับลูกค้าอยากจะให้ฟันมันลงเยอะก็รูล่างสุดเลยนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ฟันมันลงเยอะมันหนักรถนะครับเราก็ขยับขึ้นนะครับอยากจะให้เอาเฉพาะคานมันรูปใช่ไหมแล้วก็ปรับขึ้นตัวนี้ครับนี่ ปรับเปลี่ยนรูน็อตครับไอตัวเนี้ยพอเปลี่ยนรูน็อตปุ๊บตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวดึงฟันขึ้นมาครับมันจะทำให้ฟันเนี่ยลงหาพื้นน้อย นะครับ detail การปรับมีแค่นั้นครับไม่มีอะไรมากมายนะครับปรับก็ใช้งานแค่นี้ครับสองตำแหน่งนะครับอ่าหรือใครไม่ต้องปรับเลยก็ได้ครับใช้งานเลยก็ได้ต้องไปปั่นดูถึงจะรู้นะครับแล้วก็มีพี่น้อง สอบถามมาอีกว่าช่างถ้าแน่จริงก็ไปปั่น พื้นที่ที่มันมีหญ้าเยอะๆสินะครับผมบอกเลยว่าถ้ามีหญ้าเยอะนะครับคุณก็ต้องคิดดูก่อนว่าโรตารี่เนี่ยมันจะปั่นเข้าดินไหมนะครับถ้าหญ้ามันเยอะโดยปกติแล้วผมไม่แน่ใจว่าคนที่คอมเมนต์เนี่ยเคยใช้รถหรือเปล่านะครับปกติแล้วที่จะเอาโรตารี่ไปปั่นเนี่ยเราก็ต้องไถก่อนนะครับไถให้ดินมันนิ่มก่อนนะครับให้หญ้ามันตายก่อนนะครับเราถึงจะเอาโรตารี่ไปปั่นนะครับนี่การใช้งานมันมีแค่นี้นะครับไม่ใช่หญ้าหนาๆจะเอาโรตารี่ไปปั่นเลยมันปั่นไม่ลงแน่นอนครับถ้าปั่นไม่ลงคาดมันจะคาดได้ด้วยเหรอครับคิดดูหน่อยนะครับเวลาจะคอมเมนต์นะครับให้ดูดีๆดูหน้างานจริงๆครับหน้างานจริงๆผมว่าคนคนนี้ไม่เคยใช้รถแน่นอนนะครับถ้าคอมเมนต์มาลักษณะแบบนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยการปรับก็มีแค่นี้ครับอู่ช่างเอ็มอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลงคาดติดผานว่าปรับยังไงตั้งผานยังไงให้ดูครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ